เรากลับเข้ามาสู่ใน part หลังของวิชา ODE กันนะคะ อันนี้จะเป็นบทที่ 4 แล้ว ก็จะเป็นเรื่องของการเขียนคำตอบของสมการ ODE order 2 นะคะ ให้อยู่ในรูปคำตอบที่เป็นแบบอนุกรม คำตอบที่เป็นแบบอนุกรมนะ ภาษาอังกฤษก็คือ series solution หรือผลเฉลยนะคะคำตอบกับผลเฉลยก็เหมือนกัน แบบอนุกรม ของสมการ ODE order 2 แบบ linear ด้วย เห็นไหมคะ คราวนี้ไอ้คำว่าผลเฉลยแบบอนุกรมนี้มันจะหน้าตาแบบไหน เราก็ต้องไปรู้จักกับคำว่าอนุกรมก่อน อนุกรมภาษาอังกฤษก็คือ series แล้วซีรีส์ที่เราจะไปโฟกัสและเราจะใช้ในการเขียนคำตอบแบบอนุกรมก็คือ power series นั่นเอง power series ตัวนี้นะคะ จริงๆแล้วเราเคยเห็นหน้าตามมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็น Taylor Series หรือ Maclaurin Series เราสามารถเขียนฟังก์ชันแทนด้วยอนุกรมได้ เช่น มี e กำลัง x ก็เขียนแทนด้วย summation x กำลัง n หารด้วย n fact n เท่ากับ 0 ถึง infinity ซึ่งตรงนี้เราเจอใน Calculus 2 นะคะ ลองไปเปิดดูในเรื่องของการเขียนฟังก์ชันแทนด้วยอนุกรมนะคะ ตอนท้ายๆของ Calculus 2 นั่นเอง อนุกรมหรือซีรีส์ที่เราเรียนกันมาก็จะมี Taylor Series Taylor Series หรืออนุกรม Taylor นะคะ ที่เรามีสูตรเขียนฟังก์ชันแทนด้วยอนุกรมก็คือ f n x 0 x ลบ x 0 ยกกำลัง n หารด้วย n factorial n เท่ากับ 0 ถึง infinity แล้วก็จะมี Maclaurin series นะคะ ก็คือหน้าตาคล้ายเทเลอร์เลย เพราะว่ามันเป็นตัวย่อยของเทเลอร์ลงมา เพราะว่า x 0 ตรงเนี้ยนะคะ มันจะเปลี่ยนเป็นจุด0แทนนะคะ เพราะฉะนั้น x ลบ x 0กำลัง n ก็กลายเป็น x กำลัง n เฉยๆ n เท่ากับ 0 ถึง infinity อันเนี้ยอยู่ใน cal 2 ใน cal 2 เราเขียนฟังก์ชันแทนด้วยอนุกรม แล้วเราก็ไปหาด้วยว่าอนุกรมที่เราเขียนนั้นน่ะลู่เข้าหรือลู่ออกนะคะ มีช่วงแห่งการลู่เข้าเป็นเท่าไหร่ ซึ่งเราจะไม่ได้มาพูดถึงตรงนี้แล้วนะคะ คราวนี้ไอ้คำว่า Taylor Series กับ Maclaurin Series มันก็คืออยู่ในตัวที่เรียกว่าเป็น Power Series หรืออนุกรมกำลังนะคะ เพราะว่ารูปแบบทั่วไปของอนุกรมกำลังหรือ power series นะคะ เดี๋ยวเอาภาษาไทยไปด้วยแล้วกัน อนุกรมกำลัง อนุกรมกำลังรอบจุด x 0 a power series about x 0ก็คืออนุกรมกำลังรอบจุด x 0จะอยู่ในรูปของ f x เท่ากับ summation an x ลบ x 0ยกกำลัง n n มีค่าตั้งแต่ 0 จนถึง infinity ในที่นี้ an เราจะเรียกว่าเป็นสัมประสิทธิ์สปสก็คือสัมประสิทธิ์นะคะของอนุกรม ส่วน x 0ก็คือเป็นตัวที่เราบอกว่าเราเขียนอนุกรม เขียนฟังก์ชันแทนด้วยอนุกรมรอบจุด x 0คืออะไรนะคะบางทีก็จะใช้เป็น 0 ถ้าเป็น 0 เห็นไหมคะ ถ้าเป็น 0 นะคะ มันก็จะเป็น Maclaurin series เห็นไหม x ลบ x 0 x 0เป็น 0 ก็เลยเหลือแค่ x กำลัง n นะคะ an เป็นสัมประสิทธิ์ของอนุกรม ถ้าเป็น Taylor series อันเนี้ยเขาก็จะเรียกว่าเป็น an ของอนุกรม อันนี้ก็จะเป็น an ของอนุกรมนี้นะคะ หรือเรียกว่าเป็นสัมประสิทธิ์ของอนุกรมนั่นเอง เพราะฉะนั้นหน้าตาของ Taylor Series กับ Maclaurin Series มันก็คือ Power Series นั่นแหละนะคะ แปลว่า Power Series คือตัวแม่ มีย่อยๆ ในนั้นก็คือ Taylor Series Maclaurin Series นั่นเองนะคะ n นะคะที่วิ่งอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ครูใช้คำว่าวิ่งเพราะว่ามันวิ่งจาก 0 ไปจนถึง infinity n ตัวนี้เรียกว่าเป็น index ของอนุกรมนะคะ n is called ถูกเรียกว่า index ของ series ก็คือของอนุกรมนะคะ n ในที่นี้เป็น index ของอนุกรม เราก็สามารถที่จะเขียนอนุกรมนี้นะคะให้อยู่ในรูปของ summation ได้ อันนี้ครูอ่านว่า summation นะคะครูไม่ได้ ถ้ามันมาตัวเดี่ยวๆ มันมาอย่างนี้ตัวเดียว อ่ะมันอ่าน sigma แต่เนี้ยเวลามันอยู่ในรูปนี้มันคือการพูดว่า summation sum เพื่อให้รู้ว่าเราสามารถที่จะเขียนมันกระจายออกมาเป็นผลบวกได้ คราวนี้การกระจายมันก็จะกระจายจาก index ที่มันวิ่งตรงนี้แหละนะคะ n เป็น 0 n เป็น 0 มันก็เหมือนคุณแทนค่า 0 ลงไปที่ n ก็ได้ a 0 x ลบ x 0ทั้งหมดยกกำลัง 0 อะไรยกกำลัง 0 ก็ได้ 1 ใช่ไหมคะ ยกเว้น 0 ยกกำลัง 0 แต่ x ลบ x 0 ไม่ได้เป็น 0 อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็จะเหลือแค่ a 0ต่อมานะคะ อันนี้เทอมที่ n เป็น 0 เทอมที่ n เป็น 1 นะคะ มันก็วิ่งไปที่เป็น a 1 x ลบ x 0ยกกำลัง 1 ก็ได้ตัวนี้ ถัดไปเทอมที่ n เป็น 2 ก็จะได้อะไรคะ a 2เห็นไหมคะ x ลบ x 0ยกกำลัง2หลังจากนั้นก็จะบวกไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ในที่นี้นะคะ ภาษาอังกฤษก็เรียกว่า so on and so on นะคะ หรือภาษาไทยก็จะเรียกว่าบวกกันไปเรื่อยๆ ได้แบบในทำนองเดียวกันนะคะ หมายความว่าถัดไปก็จะเป็นอะไร a 3 x ลบ x 0ยกกำลัง3นะคะ สังเกตการบวกของครูตรงนี้ครูใช้จุด 3 จุดนะคะ ถ้าจุดเดียวเรียกว่า full stop เนาะ แล้วจุด 3 จุดของครูตรงนี้มันจะอยู่ตรงกลางนะคะของเครื่องหมายบวกด้วย เห็นไหมคะจะไม่ได้อยู่ด้านล่าง ถ้าอยู่ด้านล่างเราจะใช้สำหรับตรงนี้ เห็นไหม a 0 a 1 a 2 คอมมาจุดจุดจุดก็แปลว่า a 3 a 4 a 5 a 6นะคะ เราจะใช้จุด 3 จุดอยู่ด้านล่าง แต่นี้จุดอยู่ตรงกลาง ตรงเครื่องหมายบวกเลยนะคะ a 0 a 1 a 2ตัวนี้เป็นค่าคงที่ใด ๆ นะคะ ในตอนที่เราเรียน Taylor Series กับ Maclaurin Series ใน Cal 2อะค่ะ เราก็สามารถที่จะคำนวณหาค่าสัมประสิทธิ์ตรงนี้ออกมาได้นะคะ โดยที่ผลลัพธ์ออกมาจะเป็นค่าคงที่ใด ๆ นั่นเอง คราวนี้สังเกตไหมคะ เวลาครูเขียนฟังก์ชันแทนด้วยอนุกรม อนุกรมตรงนี้index ครูวิ่งตั้งแต่0แล้วครูก็กระจายแหลกเลย กระจายได้ทุกตัวเลยแบบนี้ หรือบางทีอ่ะเราบอกว่าไม่เอาอ่ะ อยากเขียนฟังก์ชันนะคะที่เป็นอนุกรมตัวนี้ค่ะ แทนที่จะให้ index มันวิ่งที่0ให้ index มันวิ่งที่ 1 ได้ไหม ได้ ก็แปลว่าคุณกระจายออกมาพจน์เดียว อันนี้ก็คือกระจายพจน์นี้ พจน์ที่ n เป็น 0 ออกมา หลังจากนั้นพจน์ที่ n เป็น 1 2 3 ก็ยังอยู่ภายใต้ summation ได้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเขียนหน้าตาของอนุกรมไปได้หลากหลายแบบนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราสนใจที่จะเอามันไปใช้ประโยชน์ เมื่อมันเป็น index วิ่งตั้งแต่ไหนไปถึงไหนนะคะ คราวนี้ถัดมาค่ะ เราอาจจะเขียนแทนที่จะเขียน summation เริ่มที่ n เป็น 0 เราก็เขียน summation เริ่มที่ n เป็น 3 ได้ไหม ได้ ก็แปลว่าเราจะต้องดึงออกมากี่ตัว ซ้ายมือตรงนี้ค่ะ มันสตาร์ทที่ n เป็น 0 ครูก็ต้องกระจายพจน์ที่ n เป็น 0 ออกมา พจน์ที่ n เป็น 1 พจน์ที่ n เป็น 2 แต่หลังจากพจน์ที่ n เป็น 3 ตรงนี้ค่ะ ครูก็ให้มันอยู่ใน sum เหมือนเดิม 3 4 5 และไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเปลี่ยนรูปลักษณ์หน้าตาของอนุกรมไปได้ โดยที่มันยังคงคุณสมบัติคือมันต้องเท่ากันอยู่นะคะ ซ้ายขวามันจะต้องเท่ากันในการกระจายออกมา คราวนี้นะคะ สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือคุณสมบัตินะคะ ที่เราจะต้องเอาไปใช้ต่อ ในการที่เราจะไปเขียนคำตอบของ ODE ให้เป็นอนุกรม คลิปนี้จะเป็นพื้นฐานสำคัญเลยนะคะ ในการที่เราจะไปใช้ต่อยอดในคลิปหน้า ซึ่งจะเป็นการเขียนคำตอบและงั้นถ้าเกิดเราไม่เข้าใจคลิปนี้นะคะ คุณก็ไปต่อคลิปหน้าไม่ได้แน่นอนนะคะ ดังนั้นเวลาเรียนจบแล้วปุ๊บยังไม่เข้าใจ กลับมาย้อนดูใหม่นะเพื่อจะไปต่อยอดครั้งหน้าให้ได้